วันนี้ท่านพลโทบุญสินพาดกลางท่านแม่ทัพภาคที่ 2ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่านายกรัฐมนตรีได้โทรศัพท์มาปรับความเข้าใจแล้วค่ะแล้วก็ได้อธิบายถึงเนื้อหาในการสนทนากับสมเด็จฮุนเซนเพื่อต้องการให้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานั้นเบาบางลงเป็นการพูดคุยกันหลังบ้าน
ครับ
ครับ
ซึ่งท่านก็บอกว่าได้บอกกับนายกไปว่าผมไม่มีอะไรครับผมเข้าใจนะท่านก็บอกว่าบอกนายกไปแบบนี้แล้วก็บอกว่านายกก็ขอบคุณที่เข้าใจนะคะก็ไม่ได้ติดใจอะไรท่านบอกว่าตนนั้นทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของพี่น้องประชาชนแล้วก็บอกว่าวันนี้กำลังเดินทางไปเยี่ยมผู้ใต้บังคับบัญชาที่ได้รับบาดเจ็บจากภารกิจชายแดนก็ทำงานปกติไม่มีอะไร
ครับ
นะคะเนี่ยจะเป็นช่วงก่อนที่จะเดินทางนะคะเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวถึงประเด็นร้อนประเด็นนี้แต่ว่าล่าสุดนะคะคุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวนะคะจากเพจกองทัพภาคที่2ค่ะ
ครับ
ครับ
นะคะเมื่อเวลาประมาณ 15:42 น.
ว่ายังไงครับ
ในเพจกองทัพภาคที่2เนี่ยมีการโพสต์นะคะโดยได้น้อมนำพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่9ที่ได้พูดถึงอาชีพทหาร
ครับ อะฮะ
นะคะเนี่ยค่ะในส่วนนี้ได้นำมาโพสต์เอาไว้นะคะแล้วก็มีการติดแฮชแท็กนะคะเอกราชอธิปไตยคือสิ่งที่ต้องหวงแหนไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด
ครับ
แล้วก็พร้อมกันนี้ก็มี ภาพนี้ด้วยนะคะเกิดมามิใช่อื่นเลือดเนื้อนั้นไซเพื่อผืนดินไทยมอบให้มาตุภูมิ
ครับ
นี่แหละค่ะนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะในเพจกองทัพภาคที่2ค่ะ
ครับ ครับ